สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เวลา ตี3:50 นนะคะ เราเดินทางจากชลบุรีมากำลังขึ้นดอยอินทนนท์ค่ะ มาถึงก็เจอเนินเลยนะคะ ไม่รู้ว่ารถเราจะขึ้นไหวหรือเปล่า แต่ก็เดี๋ยวจะไปเรื่อยๆ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะคะ แล้วก็มาลุ้นกันนะคะว่าตอนเช้าเราจะเจอน้องหมอกไหมนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศช่วงเนินชันๆให้ดูนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเริ่มแรกนะคะ จากด่านที่1ให้เข้ามาก่อนค่ะ เขาบอกให้ขับไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปที่จุดตรวจที่2นะคะ
ไปทางซ้าย
ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาได้5นาทีแล้วนะคะ
ซ้าย
<laughs> ก็ต้องดู GPS ไปด้วยแล้วก็โค้งไปด้วยนะคะ เพราะทางยังไม่ได้สว่างมากนะคะ แต่ถือว่าถนนหนทางก็ดีอยู่นะคะทุกคน ที่กระทบแสงข้างทางก็ถือว่าค่อนข้างชัดเจนนะคะ แล้วก็ยังมีช่วง ขึ้นเนินนะคะ มีลงเนินนิดหน่อยแล้วก็ขึ้นเนินต่อนะคะ ตอนนี้ก็ยังถือว่าไปได้เรื่อยๆค่ะ แต่ว่าก็ถ้าคนเมาโค้งก็จะนิดนึงนะคะ เพราะทางก็ ค่อนข้างคดเคี้ยวหน่อยค่ะ แต่ถนนดีนะคะทุกคน
มีเสียงคอสูง
หลังจากถัดขึ้นมานะคะ ตอนนี้ความสูงเริ่ม ไล่ขึ้นเราจะต้องใช้เกียร์ต่ำแล้วค่ะ แต่ก็ยังไม่มีป้ายบอกเกียร์ต่ำหรือมี เพราะว่ารถเราเป็นเครื่องเล็กนะคะทุกคน ก็เริ่มไล่เกียร์ต่ำแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกจะสูงชันต่อเนื่องเลยค่ะทุกคน ปรับ ไม่ได้เลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็พ้นเขตมาหน่อย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปชันกว่านี้อีกไหม แต่คิดว่าน่าจะขึ้นไปอีกนะคะทุกคน
โค้งขวา
อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูตลอดทางนะคะ เพราะว่า ค่อนข้างจะต้องช่วย กันดูทางนะคะ แล้วก็ต้องใช้สมาธินิดนึงค่ะสำหรับคนที่มาครั้งแรกนะคะ แต่ถ้ามากลางวันอาจจะเห็นเส้นทางที่มันชัดเจนกว่านี้นะคะ
เลี้ยว 20 190มันแจ่ม
จุดพักรถ ค่ะ ไปหาเขามา
บางวันก็น่าจะอัดขึ้นเลย
ไม่เห็นพอเลย
ประมาณ
ตอนนี้เราก็ถึงจุดตรวจที่2แล้วนะคะ เราก็จอดพักรถแล้วก็ชำระค่าบริการ เขาจะปล่อยเราขึ้นไปตอนตี 5นะคะ ตรงจุดนี้ค่ะ แล้วก็รอเขาปล่อยขึ้นไปตอนตี 5นะคะ จุดแรกที่เราจะไปคือกิ่วแม่ปานค่ะ ตอนนี้นะคะก็ตี 5ก็เขาก็ปล่อยรถออกมาแล้วจากจุดที่2นะคะ เราก็ไปลุ้นกันต่อ โอ้หนาวมึงต้องไปเอาเสื้อกันหนาวเลยแหละ ทางที่ขึ้นมานะคะ ก็ปกติเหมือนที่เราขึ้นมาค่ะ ขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ เรามาจอดพักตรงลานกิ่วแม่ปานนะคะ แล้วก็จอดนอนเพื่อความเพลียค่ะ แล้วก็เรารู้สึกคนที่ขับรถขึ้นมามีแต่กลิ่นแบบเบรกไหม้กันหมดเลยนะคะ เราก็จอดรอตรงนี้ค่ะ ทุกคนก็นอนหลับพักผ่อนหลังจากเดินทางมาหลายชั่วโมงค่ะ ก็ทุกคนก็นอนพักกันนะคะ เราก็ออกมาดูหมอกเป็นระยะนะคะ ตอนนี้ตี 5:30ค่ะ คือรถแต่ละคันเนี่ยกลิ่นแบบคลุ้งไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้คนยังไม่เยอะนะคะ เราก็เดินไปดูแล้วก็ยังมองไม่เห็นอะไร เพราะว่ามันค่อนข้างจะมืดมากค่ะทุกคน แล้วเราก็เลยกลับไปนอนในรถ เดี๋ยวตอน6โมงเราออกมาดูใหม่ ซึ่งตอน6โมงนะคะ คนเริ่มเยอะเต็มลานไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้เจอน้องหมอกไหม แล้วขอบอกว่าทริปนี้เราไม่ได้ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแดนสยามนะคะ เพราะด้วยความเพลียของคนขับทุกคนก็เลยนอนตรงนี้กันค่ะ 6โมงแล้วค่ะ คนเยอะมาก ก็ออกมาดูน้องหมอกนะคะ ซึ่งก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ คนเต็มไปหมดหมอกก็ประมาณนี้นะคะ รู้สึกลุ้นมาก คือยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่เห็นเหมือนแบบเริ่มจะลอยมาแล้ว ก็เลยว่าเดี๋ยวรอแดดออกอีกสักหน่อยค่ะ 7โมงอ่ะทุกคน <laughs> คือเห็นเท่านี้จริงๆค่ะ แล้วเราก็ไม่ได้ไปต่อข้างบนนะคะ เพราะแล้วก็ไม่ได้เดินกิ่วแม่ปานเลย เพราะทุกคนเหนื่อยล้ากันมากค่ะ แล้วก็มีเด็กเล็กมาด้วย เราก็เลยไปเที่ยวที่ พระธาตุนะคะ เจดีย์คู่ตรงนี้ค่ะ สวยงามมาก ขอแนะนำนะคะ พระธาตุตรงนี้อยู่ก่อนถึงกิ่วแม่ปานนิดนึงนะคะ ใครจะมาเขามีรถบริการรับส่งฟรีด้วยนะคะ ของเรามันจะอยู่ลานตรงข้ามที่เราไปจอดเป็นโซนด้านล่างนะคะ แต่เราไม่รู้เราก็เลยเดินมาค่ะ กลับแล้วก็กลับรถค่ะ แต่ทุกคนต้องเสียค่าเข้าคนละ50บาทนะคะ ช่วงที่เราไป เราไม่รู้ว่าเทศกาลอื่นเท่าไหร่ แต่ว่าเราเสียเท่านี้นะคะ ใครไปก็อย่าลืมสอบถามรถรับส่งนะคะ ไม่ต้องเอารถขึ้นมาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมความสวยงาม นี่คือชื่อพระธาตุนะคะ ขออนุญาตไม่อ่านชื่อนะคะ เผื่ออ่านไม่ถูกต้องนะคะ จะมี2พระธาตุสวยงามมากๆค่ะ ใครไม่เคยไปแนะนำเลยนะคะ รถศาสตร์นะคะนี่คือทางถ่ายได้เลย ค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะ ก็จะมีบันไดเลื่อนให้นะคะ ก็น่าจะเป็นเลื่อนขึ้นและเดินลงบันไดนะคะ ลาดา
เออยืนป่ะ
ลาดา
เออมันหิวเว้ย เอา ยูชอบป่ะ
เอ๋
ชอบป่ะ
ขึ้นมาชมด้านบนก็สวยมากๆเลยค่ะ มีศิลปะ ฝาผนังสวยงามมากค่ะ ให้ดูรอบๆเจดีย์เลยนะคะ ด้านในเจดีย์ก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ สวยงามมากค่ะ นี่ขึ้นมาที่นี่นะคะ รู้สึก ว่าเห็นเมฆหมอกแบบจุใจมากเลยค่ะทุกคน จากที่เมื่อเช้าไม่เห็นที่กิ่วแม่ปานนะคะ ตรงนี้คือก็ยังพอให้ทำให้เรารู้สึกใจฟูได้นะคะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นอีกพระธาตุหนึ่งนะคะ นี่ค่ะศิลปะค่อนข้างสวยงามมากนะคะทุกคน แล้วก็จะมีสวนดอกไม้ข้างล่างด้วยนะคะ แต่ตอนที่มาเอามาสวนฝั่งนี้เหมือนดอกไม้ยังไม่ค่อย บานเท่าไหร่นะคะ ด้านไม้ก็จะเป็นองค์พระพุทธรูปแบบนี้ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เรามาชมสวนฝั่งนี้กันค่ะ สวนฝั่งนี้สวยมากนะคะ คือมีมุมถ่ายรูปให้เยอะมาก แล้วก็มีดอกไฮเดรนเยียด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภาพกันนะคะว่าสวยขนาดไหนค่ะ ขากลับก็เดินลงบันไดแบบนี้นะคะ
<laughs> เดินลงแบบนี้ครับ แบบนี้เลย
น้องๆหนูๆอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างค่ะ
เดินลงแบบนี้เลยครับ
โอ้ยสวน ตรงนี้ก็มีนะคะแวะชมได้ เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นกันค่ะ
จริงว่าเหมือนมีอะไรทำแล้วเราก็
ก็เดี๋ยวจะไปขึ้นบันไดเลื่อนเหมือนเดิมนะคะทุกคน แล้วก็เดินลง เหมือนฝั่งนู้น นี่ก็คือพระธาตุอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็เดินขึ้นบันไดเลื่อนมาเหมือนเดิมค่ะ ขาลงก็คือต้องเดินลงบันไดนะคะ วิวก็จะประมาณนี้เลยค่ะ แต่ฝั่งนี้เราจะสามารถชมทะเลหมอกได้ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ หลังจากกลับลงมาจากพระธาตุค่ะ เราก็ขับรถลงมาที่ด่านตรวจนะคะ เพื่อที่จะไป กางเต็นท์กันค่ะที่ดงสนนะคะ ขากลับลงมาคือรถขึ้นไปเยอะมากค่ะทุกคน รู้สึกโชคดีที่เรามาเร็วนะคะ ก็จะเริ่มเห็นบรรยากาศความสูง ที่เมื่อคืนขึ้นมาแทบไม่เห็นนะคะ ก็มีเห็นบ้าง แต่ถามว่า ก็ไม่รู้สึกเสียวมากนะคะ เพราะว่ามันมองไม่เห็นข้างทางเท่าไหร่ค่ะ เราอยู่กันที่ บ้านพักและลานกางเต็นท์ดงสนดอยอินทนนท์นะคะ นี่ค่ะ แผนที่ตามนี้เลยนะคะ เราเลี้ยวเข้ามาแล้วเราก็จะกางอยู่บริเวณจุดแรกตรงนี้นะคะ เป็นจุดที่ประกอบอาหารได้นะคะ โอเค แล้วก็มีเต็นท์ให้เช่าเยอะมากค่ะ ไปดูกันดีกว่า ตรงนี้คือทางเข้านะคะ ถ้าเราเลี้ยวผ่านป้อมเข้ามาเลยค่ะ นี่นะคะ เลี้ยวเข้ามาก็จะเจอบรรยากาศต้นสนแบบนี้เลยค่ะ ตรงนี้เหมือนเป็นร้านค้าสวัสดิการแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นกลางส่วนตัว คือดงสนเยอะมาก สูงยาวมากค่ะทุกคน ตรงไหนที่ไม่ปลอดภัยเขาก็ น่าจะไม่ให้กางนะคะ ที่นี่ห้องน้ำเยอะมากค่ะ ตรงนั้นที่มองไปนั่นคือห้องน้ำนะคะ นู่นค่ะ ฝั่งนู้นก็มีนะคะ แต่ว่า เราก็มีบ้านพักด้วย แต่เรา ไม่ได้ไปโซนนู้นเนาะ โซนที่เรากางคือโซนนี้ค่ะ โซนที่ประกอบอาหารได้ ตรงนั้นจะเป็นโซน เต็นท์เช่านะคะ เดี๋ยวเราก็จะรีวิวแค่บริเวณที่เรากางแล้วกันเนาะ อาจจะไม่ได้เดินทั่วถึงก็คือ ข้างหลังสามารถขี่รถไปได้อีก นี่คือโซน C นะคะ โซน C แต่เรา นอนกลางเต็นท์ในโซน B นะคะ โซน B Bird ตรงนี้นะคะ สามารถจอดรถไล่ตรงนี้ แล้วก็ส่วนตรงกลางได้เลยค่ะ อาจจะหายใจเหนื่อยนิดนึงนะคะ เดินขึ้นเดิน ตรงนี้ก็เป็นจุดทิ้งขยะนะคะ แยกขยะกันด้วยนะคะ ฟิลก็จะได้ต้นสนแบบนี้นะคะ ตรงนั้นคือโซน A นะคะ ใช่ ก็ เดินได้แค่นี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวพยายามจะ ให้ดูโซนของเราเป็นโซนแบบด้านหน้านะคะ
นี่ค่ะสำหรับลานกางเต็นท์ของเราคือโซน B นะคะ โซนนี้ก็ส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ ที่จะได้มากางทำอาหารกัน นี่ค่ะบรรยากาศต้นสนประมาณอย่างนี้เลยค่ะ ตรงนี้ก็คือโซนที่เรากางเต็นท์นะคะ เต็นท์เราเองค่ะ กางเต็นท์กางทาร์ปกัน เป็นคืนแรกที่มาเชียงใหม่นะคะ แล้วห้องน้ำข้างหน้าค่ะ อันนั้นก็คือห้องน้ำข้างหลังก็คือห้องน้ำ เขียวๆฝั่งขวาก็คือห้องน้ำค่ะทุกคน เดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำกันนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูห้องน้ำกันเลยค่ะ ห้องน้ำค่อนข้างโอเคมากนะคะ ตอนอาบน้ำไม่หนาวนะทุกคน อาบได้สบายๆ ถึงอากาศจะเย็นนะคะ จะบอกว่าลานเนี้ยจะเห็นวิวน้ำตกฝั่งตรงข้ามนั้นด้วยนะ สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ด้านหน้าค่ะ ตอนเย็นๆก็มีร้านหมูกระทะอยู่ตรงทางเข้าก็สามารถไป กินหมูกระทะหรือสั่งเข้ามาก็ได้นะคะ บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน เราก็พักผ่อนอยู่ที่นี่นะคะ เดี๋ยวตอนเช้าเราจะไป ที่รองเท้านารีกันค่ะ นี่ร้านหมูกระทะค่ะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงรองเท้านารีแล้วนะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆพิพิธภัณฑ์กล้วยไม้ไทยนะคะ นี่เห็นดอกซากุระหรือดอกบ๊วยไม่แน่ใจนะคะ กำลังบานสะพรั่งเลยค่ะ นี่ค่ะกล้วยไม้และเฟิร์นค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินชมข้างในกันสักครู่นะคะ โครงการอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีดอยอินทนนท์ค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ ชมกล้วยไม้นะคะสวยๆ มีหลากหลายให้ชมเลยค่ะ เราไปดูความสวยงามข้างในกันค่ะ บรรยากาศที่นี่ก็สวยงามมากนะคะ ใครก็อย่าลืมแวะมาถ่ายรูปกันได้นะคะ ก็จบทริปดอยอินทนนท์แล้วค่ะ อาจจะไม่ได้พาไปทุกที่นะคะ เพราะว่าเป็นที่แรกแล้วก็ด้วยความอ่อนล้าของคนขับรถด้วยค่ะ เราก็เลยไปตะลุยมาได้แค่นี้นะคะ ฝากติดตามคลิปต่อไป แอบกระซิบว่าไปปายค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ